ดูมติครม.ก็ช็อกเล็กน้อยฮะเฮ้ยมันเอาจริงเว้ยเฮ้ยในใจผมคิดนะ
นะ นี่เข้า นี่นี่เข้าข่ายเสพติดเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่าแต่ว่ามันต่อเนื่องกันมา
ฮะ
อืม
คือเอาว่าจริงเนี่ย คุณอิงเนี่ยแกมาเดินต่อแล้วก็รัฐมนตรีเพิ่มพูนเนี่ยแกก็เดินเพิ่มพูนใช่ไหมรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยอ่ะ
เพิ่มพูนนะ นะเขาเรียกกันครูอุ้ม
แกก็เดินต่อจาก คุณเศรษฐานั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยไอ้เรื่องนี้นะฮะผมกำลังจะพูดถึงวันแท็บเล็ตมาอีกแล้วครับท่าน
อ่า ครับ
นะฮะแจกแท็บเล็ตกันอีกแล้วนะฮะ
อืม
คือมันมาจากตั้งแต่สมัยของคุณเศรษฐา
ครับ
เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่ๆแกก็งัดเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำไอ้โครงการถ้าย้อนรอยถอยกลับเนี่ยมันเป็นมรดกบาปเดิมของนู่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์นู่น
อืม โอ้โห
นะตอนนั้นแจกแท็บเล็ตสองล้านเครื่องใช้งบไป หกพัน ล้านสุดท้ายทิ้งที่หายไปป่วงหมดนะไม่ได้ผลเลยเลย
อ๋อเหรอ เหรอไม่มีกระบวนการซ่อมเหรอ
นะ มันไม่มีแล้วมันหมด
อ่าเพราะว่าซื้อเพราะว่าซื้อถูกกว่าว่างั้นเถอะ
มันตกยุคอ่ะ แล้วมันตกยุคแล้วก็ไปซื้อไอ้ไอ้แท็บเล็ตจีนอ่ะแล้วสุดท้ายก็พังวินาศ
อืม อ่ะต่อเนื่องจากรัฐบาล
ทุกวันนี้ก็หาไม่เจอแล้วมันอยู่ไหนกันบ้างเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เขาก็มาทำปีเอ่อของสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยแกก็ตั้งนโยบาย Free Tablet for All โครงการหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ต
ครับ
แล้วก็หนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ตนะฮะ
อ่าคือทั้งผู้ให้และผู้รับนะฮะทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยฟรีแท็บเล็ต
อ่า
ครับ
ฮะอันนี้คือแกแถลงเป็นนโยบายเลยตั้งแต่สิบเอ็ดกันยาสองห้าหกหกนะฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะแกก็เอ่อมา รับมุกกันก็รัฐมนตรีเพิ่มพูนก็มอบนโยบายเร่งด่วนนะฮะว่าทำเป็นนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime
ครับ โอ้ โอ้โห
แล้วก็จะทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ไม่เสียค่าใช้จ่ายหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ต
ครับ อืม
และแกก็เริ่มของงบประมาณไปนะฮะตั้งแต่หนึ่งตุลาสองห้าหกหกถึงสามสิบกันยาอันนั้นเหมือนโครงการนำร่องเฟสเฟสหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ไปทำพัฒนาระบบนิเวศ
อืม
ทางเทคโนโลยีดิจิตอลฟาดไปสี่ร้อยแปดสิบสองล้าน
อืม
แล้วต่อมาก็ให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณา รูปแบบที่จะซื้อไอ้แท็บลงแท็บเล็ตเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เดินเรื่องมาเรื่อยๆมาจนถึงปีที่แล้วสองห้าหกเจ็ดก็มีการขออนุมัติงบประมาณก้อนหนึ่ง
อืม
นะไปเตรียมการนะแล้วก็เลยต่อเนื่องเป็นเฟสหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาสู่ที่เข้าครม.เมื่อวานอันนี้เป็นเฟสสอง
อ่า ครับ
ก็ตามเฟสสองนี้ก็เจ้าพระคุณลุนช่องซื้อเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันล้าน
นะฮะ
มาแล้วว่าไม่เชื่อสายตาตัวเองจะซื้อแท็บเล็ตสองหมื่นเก้าพันล้าน
สองหมื่นเก้าพันล้าน
ครับ
นะฮะโอ้โหงบประมาณนะครับมหาศาลเลยนะ
โอ้โหคุณเอ้ยแล้วพอไปอ่านรายละเอียดเนี่ยนะฮะก็ก็ผูกพันงบประมาณห้าปีเลยนะ
ดู ครับ อืมอืมอืม
คืออย่างนี้เขาเขาเสนอให้ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะจัด เอ่อโครงการจัดหาอุปกรณ์ระยะที่สองงบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านก่อก่อหนี้ผูกพันข้ามปีปีละ
ครับ
ห้าพัน ล้านห้าปี
โอ้โหห้าห้ายี่ห้าครับ
นะฮะ ตั้งแต่ปีงบประมาณสองห้าหกเก้ายาวไปถึงสองห้าเจ็ดสาม
โอ้โหครับ
นะฮะ แล้วก็เฉพาะงบหกเก้าเนี่ยขอก่อน ห้าพันเก้าร้อย ล้าน
อ่า
เพื่อจัดหาอุปกรณ์นะฮะ
นะ ครับ
แล้วที่เหลืออีก สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง ล้านเนี่ยผูกพันตั้งแต่เจ็ดสิบยันเจ็ดสามมัดไปเลยสี่ปี
อ่า ครับมัดรวมเลย
ปีละ ห้าพัน กว่าล้าน
โอ้โห
อืมฮะ
นะ
โอ้โห
ครับ
เจ้าพระคุณลุนช่อง
นะแต่พูดถึงนิดนึงผมเสริมนิดนึงคือไม่ใช่เฉพาะกระทรวงศึกษานะฮะที่มีงบผูกพันเนี่ยนะฮะล่าสุดในงบประมาณปีหกเก้างบผูกพันปีหกเก้านะฮะทะลุไปสี่แสนสองฮะ นะฮะ
อันนั้นหลายๆกระทรวง
อันนั้นหลายๆกระทรวงรวมกันแต่แต่เฉพาะศึกษาธิการอย่างของพี่อย่างเดียวเนี่ย
ทีเนี้ย ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบนะ
ที่ผมบอกสองหมื่นเก้าเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาอนุมัติเนี่ยมันมีเรื่องสิบเจ็ดกับเรื่องสิบแปดแล้วก็มีงบอีก เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้านของกสศ
ครับ
ไอ้เจ็ดพันเก้าร้อย
อ่า
ล้านเนี่ยเป็นเอ่อไปทำแผนพัฒนาครูเอ่อแผนส่งเสริม การเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพอะไรก็ไม่รู้เขานะ
อ่ากสศนี่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาอ่าอ่า
เออ เออแล้วก็พยายามไม่ให้เยาวชนหลุดออกไปจากระบบการศึกษา zero drop out อะไรเขาเนี้ย
อ่า ครับ
อันนี้เขาฟาดไปอีก เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน
อือหือ
แล้วยังมีทีเด็ดอีกยังไม่จบนะผมนึกว่าโอ้โหมันอะไรกันวะเนี่ย
ครับ อ่าตามต่ออีก
เรื่องขออนุมัติที่สิบแปดนะก็ผูกพันข้ามปีเหมือนกันแต่อันนี้ไปส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาเมื่อกี้โรงเรียนมัธยม
อ่ามัธยมประถม
มัธยมปลายมัธยมปลาย
อ่ามัธยมปลายครับ
ไอ้สองหมื่นเก้าเนี่ย
อ่า
แต่อันนี้อาชีวะ
ครับ
อาชีวะขออีก สามพันสามร้อย ไปทำอะไรก็ไปดูเฮ้ยมันทำอะไรวะ
ทำอะไรครับ
ก็จะไปทำสื่อวิดีทัศน์สื่อโทรทัศน์เพื่อการศึกษาเอ่อให้การเรียนรู้แบบออนไลน์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช้งบประมาณสักแค่เก้าสิบล้านแต่ที่เด็ดอยู่ที่ไอ้สามพันนี้เอาไปทำอะไรวะปรากฏซื้อแท็บเล็ตอีก
อ๋อ
มันจะอะไรขนาดหนา
นะฮะซื้อแท็บเล็ตนะฮะให้กับอาชีวะ
ฮะ ฮะ
ครับ
โอ้ก็ เจ็ดสิบเจ็ดแห่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
ครับ
คนที่จะให้แต่อันนี้แปลกอยู่นิดนึง
อ่า
ให้เช่า
ฮะ
ให้เด็กคือซื้อในลักษณะเช่ามา
เฮ้ยผมเป็นเด็กอาชีวะนี่ผมผมมีเคืองนะ
เออให้ให้เหมือนให้เช่าใช้อ่ะเด็กใช้เสร็จแล้วก็พอพอพอจบก็คืน
มา อ๋ออ๋อ อ๋อเอามาคืน อ๋อครับ
เออเออ
นะโอ้โหนะฮะใช้วิธีการเช่าเหมือนกำลังจะเช่ารถเมล์
เออ
นะฮะไฟฟ้ามาขับมามาให้บริการในกรุงเทพมหานครทำนอง
มัน คุณว่ามันจะได้เหรอวะ
ครับ
มือเดียวมันก็เจ๊งแล้ว เพราะเนี่ยเขาบอกว่าขอเป็นค่าเช่าเครื่อง
ครับ
ผมก็งงๆเฮ้ยมันเช่าได้ด้วยเหรอ